อินทผลัมเป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันออกกลาง ซึ่งประเทศไทยยังไม่เป็นที่นิยมปลูกและบริโภคมากนัก แต่เชื่อหรือไม่ว่าผลไม้ต่างถิ่นชนิดนี้ สามารถสร้างรายได้ต่อปีมากกว่า 700,000 บาท อย่างเช่นที่นายปรีชาธรรมชูชวรัตน์เกษตรกรจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่นำอินทผลัมมาปลูกได้ประมาณ 2 ปี จนสามารถเพาะพันธุ์ต้นอ่อนขาย และส่งออกผลสดไปขายอย่างต่างประเทศ อย่างอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ไปธุระที่สุพรรณบุรีเขาให้ทดลองชิมดูลูกหนึ่งสองคนแบ่งก็รสชาติค่อนข้างดีถูกใจแล้วอินทผลัมเป็นคุณค่าทางอาหารสูงใครได้ทานอินทผลัมไปแล้ว ทันทีทันใดรู้สึกมีร่างกายฟื้นตัวทันที
เจ้าของสวนปรีชาอินทผลัมบอกเล่าถึงเทคนิคการปลูกว่าเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่แน่นอน จึงนำเข้าต้นพันธุ์ที่ผ่านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากต่างประเทศ โดยจะต้องนำต้นที่ผ่านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาอนุบาลก่อน ซึ่งจะใช้เวลาช่วงนี้ประมาณ 3-4 เดือน เมื่อต้นมีความสูงประมาณ 1 คืบ และมีใบ 5-6 ใบ จึงจะสามารถปลูกลงดินได้
เทคนิคการปลูกไม่ยากเลยครับปลูกเหมือนมะพร้าวเท่านั้นเองครับที่นี่ขุด50คูณ50เท่านั้นเองครับการให้ปุ๋ยนี่เราตอนเราปลูกใหม่ๆ ให้สูตรเสมอก็ได้ครับให้ตัวหน้าสูงก็ได้ พอเริ่ม ต้นโตพอสมควรแล้วสักปีฝ่าๆหรือ2ปี เราก็จะเริ่มให้ตั้งแต่เดือนธันวาเริ่มเดือนธันวานี่เราจะให้8 24 24เพื่อต้องการผลเขาแล้วครับพอ เดือนธันวาใส่มาถึงมกราพอกุมภามีนาเมษาเริ่มออกทยอยออก เราก็จะผสมพันธุ์
เมื่อต้นเพศเมียเริ่มออกดอก ให้เตรียมผงเกสรต้นเพศผู้มาผสม ประมาณ 5 วัน ผลจะติดออกมาให้เห็น พอมีอายุได้ 1-2 เดือน ให้ห่อผลเพื่อป้องกันแมลงเข้ามากัดกิน และจากประสบการณ์ที่ได้ศึกษาทดลองปลูกมาจนประสบความสำเร็จ คุณปรีชาเน้นย้ำว่าสำหรับการปลูกอินทผลัม เรื่องการรดน้ำถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ โดยสังเกตจากโคนต้น ถ้าแห้งมากจำเป็นต้องรดน้ำทุกวันวันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 5-10 นาที
ต้นทุนต่อไร่หนึ่งนี่ประมาณลงทุนครั้งแรกไม่เกิน 50,000 เรื่องเดินน้ำเดินอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง ไร่หนึ่ง25 ถึง 30 ต้นเนี่ยต้นสองต้นก็ได้ทุนคืนแล้ว มันค่อนข้าง ผลตอบแทนค่อนข้างสูงในชั่วโมงนี้นะต้นหนึ่งนี่บางทีติด10 ช่อช่อละ5 โลก็50 โลแล้ว50 โลโลหนึ่ง700ก็35,000แล้ว เท่ากับทุนคืนแล้ว
สวนของคุณปรีชา นอกจากจะขายผลสดอินทผลัมแล้ว ปัจจุบันยังได้พัฒนาต่อยอดมาขายต้นพันธุ์อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งเจ้าของสวนยืนยันว่าต้นพันธุ์จากที่นี่เป็นต้นพันธุ์ชั้นดีรับประกันคุณภาพ ทั้งหมดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเกษตรกรผู้เอาจริงเอาจัง มาศึกษาหาความรู้เป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้า ที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ก็จะถึงเส้นชัยได้ไม่ยากค่ะ